Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะในช่วงสุขภาพของเราช่วงนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคไตค่ะโรคไตเนี่ยถือว่าฆ่าชีวิตคนไทยเราอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้เราจะมีแนวทางการป้องกันยังไงไม่ให้เกิดโรคนี้แขกรับเชิญของเรานะคะนาวาเอกหญิงแพทย์หญิงศรีวิลาพิพัฒนนันท์ค่ะสวัสดีค่ะหมอคะ
สวัสดีค่ะคุณคะ
สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดโรคไตเพราะว่าตอนนี้เท่าที่รู้คนเป็นกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คือขออนุญาตแบ่งเป็น2แบบนะคะคือโรคไตเรื้อรังกับโรคไตเฉียบพลัน
ค่ะ
โรคไตเฉียบพลันที่เราพบกันบ่อยๆก็คือการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
นะคะ ในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ลามไปถึงไต
ค่ะ
หรือบางครั้งติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ลามไปถึงไตนะคะ หรืออาจจะเป็นจากโรคนิ่วในไตนะคะ ที่ทำให้เกิดอาการปวดและมีการติดเชื้อตามมานะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการอักเสบของไตจากภูมิแพ้ของตนเอง ถ้าเป็นโรคไตเรื้อรังก็มาจากโรคของคนไข้เดิม อย่างเช่นเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคความดัน โรคหัวใจ
แล้ววิธีดูเราจะดูได้ไงว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณเตือนแล้วล่ะว่าเธอจะเป็นโรคไต
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรามีปัสสาวะแสบขัด นะคะ หรือว่าปัสสาวะเริ่มกระปิดกระปรอยปัสสาวะออกน้อย
อันนี้ผู้หญิงใช่ไหมคะค่ะ
ผู้หญิงใช่ผู้หญิงและผู้ชายเหมือนกัน อันนี้คือสัญญาณแรก อันนี้เป็นโรคไตแบบติดเชื้อรักษาได้ไม่ได้ยาก
ค่ะ
ถ้าปัสสาวะเปลี่ยนสี กลายเป็นสีส้ม หรือว่าสีแดง สีคล้ายๆน้ำล้างเนื้อ อันนี้บอกว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับไตละ บางครั้งเนี่ยมันมีก้อนกรวดทรายเหมือนเป็นนิ่วปนออกมา
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์ ใช่ หรือปัสสาวะเป็นฟอง
ฟองก็ต้องก็ผิดปกตินะฮะ
ใช่คือปกติเนี่ยปัสสาวะเป็นฟองนิดหน่อย แล้วมันจะหายไปใช่ไหมคะแต่ถ้าปัสสาวะเป็นฟองนานๆ
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
อันนี้ต้องไปพบแพทย์
ค่ะ
คือว่าบางคนมีอยู่ๆตาบวม หนังตาบวมตอนเช้านะคะ
อ๋อ
แล้วต่อมาก็เริ่มมีขาบวม เริ่มอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย อันนี้ก็เป็นโรคไตเหมือนกัน
มันรักษาหายไหมคุณหมอ
ก็รักษาตามอาการ รักษาตามสาเหตุถ้าเป็นสาเหตุของเฉียบพลัน
ค่ะ
เช่นติดเชื้อ รักษาเรื่องติดเชื้อหาย
ค่ะ
ถ้าเป็นจากภาวะภูมิคุ้มกันผิดปกติ ก็รักษาเรื่องภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เป็นนิ่วก็รักษานิ่วนะคะ ถ้าเป็นจากโรคเรื้อรังอื่นๆ เบาหวานความดัน เราก็คุมโรคเรื้อรังให้ดี
ค่ะ
ก็จะสามารถทำให้ไตเนี่ยก็ชะลอความเสื่อมลงได้
แล้วมีแนวทางการรักษาอื่นนะคะอย่างสมมติว่าคนที่เป็นมากๆเนี่ย ถึงขนาดฟอกไต
ไตมันก็เหมือนอะไหล่ชิ้นหนึ่งในรถยนต์ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็มีความเสื่อม ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเสื่อมจนใช้งานไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีว่าไตเนี่ยเราสามารถจะบำบัดทดแทนได้แบบแรกก็คือเป็นล้างไตทางหน้าท้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือเป็นหนักแล้วนะคะเป็นระดับหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่กรณีที่ไตวายเรื้อรังใช่ค่ะ เป็นระดับสุดท้าย
ค่ะ
อันที่2ก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม แบบที่3ก็คือการเปลี่ยนไตจากไตผู้บริจาคจากสภากาชาดไทย
ค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนไตจากพ่อแม่พี่น้อง
สุดท้ายนี่คุณหมอมีอะไรอยากจะเสริมในเรื่องของการดูแลไตของเราหรือแนวทางการรักษายังไงคะ
ค่ะก็อยากให้ควบคุม เรื่องของโรคประจำตัวก่อนนะคะควบคุมเบาหวานให้ดีให้ระดับน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปกติ ควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะทานเค็มให้น้อยนะคะแล้วก็พวกยาแก้ปวดนะคะพวกแก้ปวดแรงๆปวดกล้ามเนื้อปวดข้อพวกนี้ทานเมื่อมีข้อบ่งชี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ต้องรีบหยุดไม่ใช่ทานต่อเนื่องนะคะมีผลต่อไตแน่นอนค่ะค่ะ
มีผลกับไต ค่ะ นะคะก็เป็นแนวทางเพราะว่าตอนนี้เห็นคนเป็นโรคไตกันเยอะมากนะคะเราก็คงจะไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้นจริงไหมคะนี่คือแนวทางวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับนาวาเอกหญิงแพทย์หญิงศรีวิลาพิพัฒนนันท์ขอบพระคุณค่ะหมอคะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวทัลไลฟ์